อะไรวัน นะ คนชื่อรุ้ง รู้สึกยังไงกับเราไพ่บอกเขารู้สึกว่าเราดูดีมีเมตตามหานิยมนะคุณวันนะ คนชื่อรุ่งรู้สึกดูดีมีเมตตามหานิยมเล็กพ่อของลูกจะกลับมาอยู่กับเราไหม นะเดี๋ยวดูให้ไพ่บอกว่าถ้าเขากลับมาเพราะลูกอ่ะไพ่ว่างี้นะมีโอกาสกลับมาได้เพราะลูกมา เบนซ์จะมีโชคไหมคะ ยังไม่มีโชคนะครับไพ่เด็กถือดาบไพ่เด็กถือดาบยังไม่มีโชคนะ เข้ามากันเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น พวกเจ้าทั้งหลาย เร็วเซ่คนละ 9,999 แชร์ ฝ้าย พ่อป่วยไหมครับพ่อจะหายป่วยไหมอันนี้ต้องไปสวดคาถามหาจักรพรรดิให้พ่อครับมันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องการป่วย